สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับในช่อง Best Trade Style นะครับ ในวันนี้เราก็จะมาเทรดคู่เงินกัน เหมือนเดิมนะครับ นะตอนนี้โบก จ่ายอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวผมปรับเป็นออเดอร์ละสองร้อยนะครับ วันนี้จะลงทุนออเดอร์ละสองร้อย ตรงนี้ผมเข้าออเดอร์นะครับ นะ กราฟตอนนี้เป็น นะ เทรนขาลงนะครับนะเป็นเทรนขาลง แต่ว่าจุดตรงนี้ เหมือนเขาจะทะลุแนวขึ้นไปได้นะครับนะผมเห็น แนวโดจินะครับนะ แท่งโดจิสีเขียวตรงนี้นะครับ นะ แท่งก่อนหน้าเนี่ยเขา มีการทะลุแนวขึ้นไปนะครับ นะ ซึ่งเชื่อว่าเขาน่าจะขึ้นไปได้อีกนะครับ เดี๋ยวลุ้นกันนะครับ ออเดอร์แรกของวันนี้ โอเคครับนะทำกำไรไปนะแต่พอดีกดเบิ้ลนะครับนะมันติดเป็นสองออเดอร์ นะเราก็เลยได้กำไรมานะสามร้อยกว่าบาทนะครับ นะใน นะออเดอร์แรกนะครับนะก็ถือเป็นสองออเดอร์ไปเลยนะครับ นะ อ่ะแต่เดี๋ยวเราไปดูคู่เงินอื่นกันนะครับนะไปดูคู่เงินอื่นกัน เปิดมานะครับนะคู่เงินตรงนี้ เป็นเทรนขาลงนะครับนะเป็นเทรนขาลง แต่ว่าณตอนนี้เหมือนเขาจะ มียอด high แล้วก็ นะฐานนะครับนะ low เนี่ยที่ยกขึ้นนะครับหลังหลังจากที่เขาเป็นเทรนขาลงยาวมา ตรงนี้เดี๋ยวดูนะครับแท่งนี้ปิดยังไง ปิดแบบนี้ แล้วด้านซ้ายมือเนี่ยมีเป็น แท่ง พี เอ นะครับ นะแท่งแรงขายเนาะ ผมเชื่อว่าเขาน่าจะยัง ไม่ไม่สามารถขึ้นไปได้นะครับ นะไม่ว่าจะมีโลมี ไฮที่ สูงขึ้นนะครับ นะ เขาอาจจะทำกรอบไซด์เวย์ได้นะครับกราฟหลังจากนี้ นะครับ เห็นเราจะสังเกตเห็นแท่งเทียนนะครับนะสองแท่ง ด้านซ้ายมือที่เป็นสีแดงนะครับจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าสีเขียว นะครับมีขนาดใหญ่กว่าสีเขียวด้านขวานะครับแท่ง confirm order ของเรานะครับ ลุ้นดูนะครับ แรงซื้อกับแรงขายก็สู้กันอย่างแบบสนุกเลยดุเดือด ลงมาครับไม่มีปัญหานะครับแบบนี้ เราก็ชนะไปนะครับในออเดอร์ที่สาม วันนี้มาเร็วเคมเร็วครับมาเร็ว ทำกำไรเร็ว นะครับ ก็ คลิปวิดีโอนี้นะครับนะผมก็ได้ทำการลงทุนไปแล้วเนาะแล้วก็มาบรรยายเสียงที่หลังนะครับเรา ทำกำไรไปนะครับ นะสองออเดอร์แรกคือกดเบิ้ลไปเนาะมันติดมันก็เลยเป็นสองไม้นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับนะต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับนะเพื่อนๆท่านใดที่สนใจก็ติดตามนะครับกด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกันได้นะครับ สวัสดีครับ